กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในคลิปแรกของช่องใหม่นะครับ MAZAKOP IT by POPOB ข่าวแรกคือเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung ครับ มีการเปิดตัว Samsung Galaxy A ยี่สิบเอ็ด เอส อย่างเป็นทางการแล้ว รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Infinity O Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ในราคาราวๆ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ Samsung มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy A ยี่สิบเอ็ด เอส อย่างเป็นทางการแล้ว มาพร้อมหน้าจอแบบใหม่นะครับ ขนาด หกจุดห้า นิ้วพร้อมกับกล้องเซลฟี่ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นการเจาะรูวางกล้องไว้บนหน้าจอนั่นเอง ส่วนกล้องหลังให้มา สี่ ตัวแบบใหม่ครับ บนฐานสี่เหลี่ยมทรงตัว L กล้องเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์ ultra wide แปด ล้าน วัดระยะลึกตื้น สอง ล้านพิกเซล พร้อมกับกล้องมาโคร สอง ล้านพิกเซล Samsung Galaxy A ยี่สิบเอ็ด เอส ได้ใช้ชิปเซ็ตหน่วยประมวลผล Octa-Core ครับ ซึ่งยังไม่ได้ระบุนะว่าเป็นชิปเซ็ตตัวไหน ความจำให้ แรม นะครับ มา สี่ กิก หน่วยความจำในตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิกครับ และรุ่นนี้เนี่ยยังรองรับ micro เอส ดี card ที่สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยทีเดียวครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง สิบห้า วัตต์ด้วย และมีการรองรับระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้าด้วย Samsung Galaxy A ยี่สิบเอ็ด เอส นะครับ จะเริ่มทำตลาดเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ หรือเดือนหน้านั่นแหละ และจะเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอน หลังจากที่ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนราคาเนี่ยยังไม่มีการประกาศออกมานะครับ แต่รายงานเบื้องต้นเนี่ยระบุว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองร้อยเก้า ยูโร หรือประมาณ หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจและจะทำตลาดในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังรอโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy รุ่นใหม่ก็เตรียมเก็บเงินรอกันได้เลยครับ มาต่อที่ข่าวที่สองครับ เรายังคงอยู่กับข่าวของ Samsung นะครับ แต่จะพูดถึงในเรื่องของชิปเซ็ตตัวใหม่บ้าง อย่าง Exynos แปดแปดศูนย์ ล่าสุดมีผลทดสอบบน Geekbench นะครับ เผยว่า Exynos แปดแปดศูนย์ นั้นมีความแรงพอๆกับ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี เตรียมใช้งานใน Vivo วาย เจ็ดศูนย์ เอส เป็นรุ่นแรกครับ ดูเหมือนว่า Exynos แปดแปดศูนย์ ชิปเซ็ตระดับกลางตัวใหม่ของ Samsung เนี่ยใกล้ฤกษ์ที่จะเปิดตัวอย่างเต็มที่แล้ว หลังจากที่ล่าสุดได้มีผลทดสอบบน Geekbench ของชิปเซ็ตรุ่นดังกล่าวหลุดออกมาครับโดยโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกที่จะได้ใช้ชิปเซ็ตตัวนี้เป็นรุ่นแรกก็คือ Vivo วาย เจ็ดศูนย์ เอส ห้า จี ที่มีคิวที่จะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ โดยจากผลทดสอบบน Geekbench เปิดเผยว่า Exynos แปดแปดศูนย์ นั้นเป็น ซี พี ยู ทั้งหมด แปด แกนครับ อันได้แก่ เอ อาร์ เอ็ม Cortex เอ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ อาร์ม Cortex เอ ห้าสิบห้า ครับ ที่มีความเร็วอยู่พอสมควร มาพร้อมกับ ซี พี ยู Mali จี เจ็ดสิบหก ครับ คาดว่าน่าจะมาพร้อมกับโมเด็ม ห้า จี ในตัว ส่วน Exynos แปดแปดศูนย์ นั้นจะผลิตบนสถาปัตยกรรมกี่นาโนเมตร ตรงนี้ยังยังไม่มีรายละเอียดออกมานะครับ ในส่วนของภาพรวมของสเปค Exynos แปดแปดศูนย์ เนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับ Exynos เก้าแปดศูนย์ ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ซะส่วนใหญ่ แต่จะต่างกันตรงที่ความเร็วของ ซี พี ยู ที่ Exynos แปดแปดศูนย์ นั้นจะมีค่า clock นะครับ หรือสัญญาณนาฬิกาเนี่ยที่น้อยกว่า โดยคาดว่าสาเหตุที่มีการลด speed ของ ซี พี ยู ลงในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะทำให้ Exynos แปดแปดศูนย์ นั้นมีราคาที่ถูกลงกว่า Exynos เก้าแปดศูนย์ นั่นเอง ซึ่งมีผลคะแนนนะครับที่ออกมาก็คาดการณ์ว่า Samsung น่าจะเปิดตัวชิปเซ็ต Exynos แปดแปดศูนย์ ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน โดยคาดว่ารุ่นที่ใช้ก็คือ Vivo วาย เจ็ดสิบ เอส ห้า จี ที่ไปใช้เป็นรุ่นแรกครับแล้วรุ่นที่จะได้ใช้ต่อมาของ Samsung เนี่ยน่าจะเป็น Galaxy เอ ยี่สิบเอ็ด เอส โทรศัพท์มือถือราคาประหยัดของ Samsung นั่นเอง นอกจากนี้นะครับ Samsung ยังอาจจะมีเซอร์ไพรส์เปิดตัวชิปเซ็ตรุ่นกลางอีกรุ่นหนึ่งอย่าง Exynos แปดห้าศูนย์ ตามมาด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ อนาคตเราจะได้ใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่ ซึ่งนอกจากจะมีรูปแบบการทำงานที่แรงขึ้น แล้วก็ประหยัดพลังงานที่มากขึ้นด้วยนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับและทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe ช่องใหม่ของเราครับ MAZAKOP IT by POPOB นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในช่วงเย็นในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย